สวัสดีครับฟาร์มเกษตรครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดคลองช้าง ลานปูนนะครับอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกครับวันอังคารที่ 18 สิงหาคม 63 ครับ นี้ผมพามาเช็คราคาควายนะครับของ ควายพี่อ้วนนะครับก็ได้ข่าวมาว่าขายดีขายหมดนะครับลองไปสอบถามดูครับ ว่าควายรุ่นไหนพี่ที่ขายดี
หมดแล้วน็อต
โอ้ควายรุ่นเดิมเลย
เด
ที่เราเคยจับขายประจำเนาะถือว่าขายดีทุกนัดเนาะพี่เนาะ เนี่ยครับ เนี่ยครับก็ควายพี่อ้วนนะครับ พี่ราคาที่ขายไป
ขายยก11ตัวมันแส
อ๋อขายยกเลย
นกว่า
อ๋อขายยก11ตัวแสนกว่าตกตัวเท่าไหร่พี่ตกตัวเท่าไหร่
มัน189,500
189,500
พร้อมส่ง
11ตัว180,000ก็ตกตัวละ17,000 18,000ต้นๆเหรอ เนาะ
เพราะว่าพร้อมส่ง
อ๋อพร้อมส่งเลย คือที่ซื้อยกหมดคือคนเดียว
คนเดียว
อ๋อพี่เหรอ อ๋อ นี่คือเจ้าของใหม่อ๋อเจ้าของใหม่ ครับก็ ซื้อไปแล้วก็ตกตัวละหมื่นไปปลายๆนะพี่เนาะ
ไป
ครับเนี่ยครับควาย รุ่นนี้นะครับของควายพี่อ้วนนะครับขายหมดแล้วเนาะ
สิบเอ็ด
ลองสัมภาษณ์ เจ้าของใหม่ ครับ พี่ซื้อควายรุ่นนี้ไปเนี่ยเราไปขุนหรือจับต่อ
ไป
ไปเลี้ยงบ้าน
ขุนนะครับ
อ๋อไปเลี้ยง
ครั้งแรกลองซื้อไปเลี้ยงดูเพิ่งจะเริ่ม
เพิ่งเริ่มเลี้ยงครั้งแรก
เลี้ยงครั้งแรก
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เลยซื้อยกราวเลย โอ้ซื้อไปที่ไหนพี่สอบถามหน่อย
บ้านแพะนี่
บ้านแพะครับ เป็น แบบหญ้าขุนเป็นไร่ทุ่งหรือยังไง
ยากขุนนะครับ
เป็นหญ้า
ยาก
ตัดมาเลี้ยงขุน
มาเลี้ยง
อ๋อเลี้ยงระยะยาว นะครับเดี๋ยวพี่ลองชี้ตัวไปไล่ไปครับพี่ตัวไหนบ้างอะพี่ไล่ไหน
มี ตัวนี้หนึ่ง
เจไปดูเลย
อ๋อตัวนี้นะฮะ
สอง
สาม นี่ฮะ ครับ
6 7 8 9
เนี่ยนะ
นี่ครับก็
ในจัก
นะ
11
อ๋อ 10 11
นั่น นู่นอีก3นะ
นี่3เนาะ อ๋อยกเลยนะครับ
ครับ
ก็ของ พี่อ้วนนะฮะ
ครับ
คือได้ออกคลิปเราประจำก็จะเห็นนะครับว่าเป็นควายรุ่นนี้ นะครับก็พี่ได้ดูคลิปนี้ไหมคลิปของพี่
ดูตลอดเลย
นี่นะเจ้าของคนนี้นะ
ไม่ดูของ
ครับใช่ดูก็ฟาร์มเกษตรนี่แหละ
เกษตรฟาร์ม ใช่
แต่ ที่ผมมาถ่ายพี่ประจำเนี่ยพี่อ้วนเนี่ยเขาจะเรียกควายรุ่นนี้เนาะ
ครับ
อ๋อก็เลยเข้ามาดูในตลาด
เข้ามาดูเลย
ครับก็ได้ คือเลี้ยงครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเพิ่งจะเริ่ม
ใจถึงเลย11ตัว โอ้ 180,000แต่ก็ควายรุ่นนี้พี่ถือว่าที่ผมถ่ายคลิปนะรุ่นนี้ถือว่าขายดีนะครับเนี่ยรุ่นนี้ขายดีแล้วก็เป็นที่นิยมของตลาด แล้วผลกำไรก็ถือว่าดีเพราะควายรุ่นนี้มันกินไม่ค่อยเยอะเนาะมันเป็นควายเล็ก
กินดูใครความดี
ครับครับใช่แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนควายอาจจะถูกกว่านี้แต่ช่วงนี้มันก็คือตามเนาะ
ใช่
คือเมื่ออะไรที่มันขายดี มันก็ย่อมขึ้นตามตลาดนะอันนี้เราไม่ว่ากัน
ใช่ ไม่ว่ากัน
ครับมันของมีขึ้นมีลง นะครับเนี่ยฮะนี่น่าจะของใหม่เนาะ ครับ ก็ ไปส่งถึงที่เนาะพี่อ้วนไปส่งถึงที่ครับ ก็ถือว่าเลี้ยงใหม่ครั้งแรกก็
ครั้งแรก
10 กว่าตัวเลย ปกติอาชีพก่อนหน้านี้
ก่อสร้าง
อ๋อ
ทำก่อสร้าง
เรามีเงินตั้งก้อนนี้มาอ๋อ อีกอย่างเราเลี้ยงควายอยู่ที่บ้านนะพี่เนาะเอาไปทำงานก็เหนื่อยแล้วเนาะเนี่ยครับ ก็มีทุนมาก้อนหนึ่งก็กลับมาแบบนี้ก็ดีครับพี่ ครับนี่ครับนี่ก็ใช่นะฮะ ก็แสดงว่าโซนควายเล็กตรงนี้หมดแล้วเนาะ
ครับ
พี่กวาดหมดเลย <laughs> ครับ ครับ พามาชมควายตะลืมนะครับ นี่ครับควายตะลืมก็จะมีทั้งควายโค้งนะครับควายเด็ก ควายน้อยรุ่นนี้นะฮะ ก็ควายน้อยรุ่นนี้ก็เห็นพ่นสีนะฮะก็ ทำการซื้อขายนะครับน่าจะซื้อขายไปแล้วนะ นี่ครับ ก็ควายรุ่นนี้ก็ได้ขายแยกออกจากแม่มานะครับ บางท่านก็ชอบควาย รุ่นนี้ไปเลี้ยงในระยะยาวนะครับ ก็บางท่านก็ชอบแม่ครับไปเข้าขุนหรือไปเป็นแม่พันธุ์ต่อ นะครับ ที่ควายตะลืมนะครับก็นู่นครับควายโครง ควายรุ่นนี้นะครับร้องอยู่ นะครับ 17,500นะครับควายรุ่นนี้นะฮะ 17,500นะครับ ราคาร้องครับสามารถต่อรองได้ ครับแล้วก็ นี่ครับ นี่ก็เป็นควายโครงแม่นะครับควายโครงแม่ใหญ่ นะครับ นี่ครับ ก็ราคาร้องนะครับนี่เป็นควายโครงแม่เดี่ยวนะครับควายโครงแม่เดี่ยว ความสูงอยู่130บวกครับ130บวกทุกตัวนะครับก็ใกล้ๆ135นะครับ ราคาร้องอยู่ที่ 32,500ครับควายตะลืมนะครับเนี่ยครับ3ตัว ควายโครงนะครับ3แม่แม่เดี่ยวนะครับ เป็นควายแม่เดี่ยว เนี่ยครับนี่ก็ใช่นะครับ นี่นะครับ 32,500ครับราคาร้องนะครับ ก็โทรมาสอบถาม ได้ครับมีทั้งควายโครง ควายน้อยนะครับ นี่ครับ ควายรุ่นนู้นนะครับนิยมนะฮะแล้วก็ควาย แบบนี้ก็นิยมครับเพราะว่านำไปเข้าขุน นะครับ มีทั้งควายขุนตัวผู้ควายขุนตัวเมียครับเนี่ย ตลาดนะครับก็ถือว่า ผู้คนเยอะนะครับ นี่ครับ นู่นก็มา ซื้อมาต่อรองราคาควายนะครับ นี่ครับ นี่ครับการ
แบ่แบ่
ซื้อขายควายครับก็ มาต่อรองราคาครับก็พอใจเราก็ซื้อกันนะครับ เพื่อเข้าขุนต่อไปนะครับ นี่ครับ
ซื้อตัว2,000ได้ไหม ตัวนี้ตัวเดียวอะ
โอ้ไปต่อมากจริงเขาไม่ได้เอามากมายกันเนาะ
ตัวเท่าไหร่ครับร้องเท่าไหร่เนี่ย
ตัว4,000 24,000
24,000นี่ครับ24,000นะครับ
ไม่เป็นไรตกลงกันได
เป็นราคาร้อง นะครับ
้
นี่ก็มาซื้อ
โอ้โหไม่ได้ไม่มีทุนเลย
ควายที่จะเข้าขุนนะครับ
ฝูงนี่เนี่ยควายมันไม่ใช่
24,000 นะครับราคาร้องนะฮะควายรุ่นนี้นะครับ
แต่มันผอมแล้วนะ ควายผอมแล้วไม่ต้องกลัวหรอก หญ้าหน้านี้
24,000ครับ ครับก็นี่ครับเป็นควายโซนแม่ลูกนะครับ เดี๋ยวพาไปชมควายโค้งควายโค้งทางนู้นเป็นควายโค้งแม่เดี่ยวตัวเมียนะครับควายโค้งใหญ่ ด้านในครับเดี๋ยวพาชมตั้งแต่ด้านนี้ไปนะครับก็ ถือว่าอาทิตย์นี้ก็ขายดีครับน่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายนะครับของการขาย ซื้อควายเพราะว่า ได้ยินประกาศนะครับว่าวันศุกร์อาจจะปิดตลาดนะครับ ครับ ครับ พามาชมควาย แม่เดี่ยวนะครับ เนี่ยครับควายแม่เดี่ยวตัวนี้ร้องอยู่ที่32,500เนาะ
ครับ
นี่ครับ32,500นะครับความสูงประมาณ120กว่าเนาะเนาะเป็นควาย เตี้ยนะฮะครับเป็นควายเตี้ยแล้วก็ติดท้องนะพี่นะ
ครับ
ครับเป็นควายติดท้องนะครับนี่ฮะ ถือว่าเป็นติดเนื้อด้วยเนาะ
ครับกินเนี้ย
นี่ครับ32,500นะครับนี่ครับ
อ่า อันนี้35,000
แล้วเนี่ยครับ อันนี้เป็นควายโครงแม่เดี่ยวเนาะ
ครับ
ควายโครงแม่เดี่ยวนะครับก็นำเข้าขุนนะครับ31,500ครับราคารองเนาะ ต่อรองได้อยู่นะครับ
ครับ
ครับ31,500นะครับนี่ฮะความสูง130บวกนะครับ นี่ครับควายรุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมครับเข้าขุนนะครับ ตัวนู้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เท่าไหร่ครับตัวนู้น
อันนี้มัน46,500
คู่นะครับ
ครับ
นี่ครับควาย ลูกคู่นี้นะฮะแม่ลูกคู่นี้ครับ
46,500
46,500นะครับเป็นราคารองครับ
ครับ
ก็ความสูงแม่130นะครับประมาณ นะฮะลูกประมาณเมตร 10นะครับนี่ครับลูกเพศอะไรครับ
เพศเมีย
นะครับลูกเพศเมียนะครับ นี่ครับลูกตัวเมียนะครับก็ ถือว่าอ้วนดีครับ ก็น้ำนมแม่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ราคาก็สอบถามได้นะต่อรองกันได้ครับ
ครับครับ
ครับ ชมควายแม่ลูกคู่นี้นะครับ
ครับ
ควายแม่ลูกคู่นี้ ราคาร้องอยู่ที่ 49,000 เนาะ นี่ครับ ราคาร้องนะครับ 49,000 แม่ลูกนะครับขายคู่นะครับขายคู่ เป็นลูกเพศผู้เนาะ
ครับ
ครับลูกก็สูงประมาณเมตร 10นะครับ แม่ก็ ความสูงเมตร 30ครับ นี่ครับ 49,000 แม่ลูกนะครับลูกเพศผู้นะครับ นี่ครับคู่นี้นะครับ 49,000 ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ครับพาชม ควายนะครับก็ควายโค้งนะครับช่วงนี้นะครับเป็นควายโค้ง นู่นครับเป็นควายโค้งใหญ่นะครับเป็นควายโค้งแม่เดี่ยวตัวเมียนะครับ นี่ครับ โอ้วันนี้เป็นควาย ตัวผู้เป็นควายอ้วนเลยนะครับ โอ้ นี่ครับควายอ้วนที่ถ้าควายอ้วนมากนะคอจะเป็นแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าอ้วนเต็มที่เลยครับ สมบูรณ์ครับสวยนะครับ ก็นี่ครับพาชมควายโครง เป็นควายโครงเพศเมียนะครับ นี่ครับ ควายโครงเพศเมียก็ส่วนใหญ่จะนำเข้าขุนนะครับ เป็นควายโครงแม่เดี่ยวครับ นี่ครับ เป็นควายโครงแม่เดี่ยวนะครับ ก็รุ่นนี้ก็ถือว่านิยมครับเพราะว่า คนหันมาเลี้ยงควายขุนตัวเมีย กันเยอะขึ้นนะครับ นี่ครับนี่เจ้าของไม่อยู่ก็ไม่ทราบราคานะครับ นี่ถ่ายให้ชมควายโค้งครับ ก็ควายโค้งไซส์นี้ก็130บวกครับ นี่ครับ นี่นะครับ ก็ช่วงนี้มีทั้ง ควายขุนตัวผู้ครับควายขุนตัวเมีย ที่จะนำเข้าไปขุนนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ครับพามาชม ควายโครงแม่เดี่ยวนะครับ นี่ครับควายโครงแม่เดี่ยว ของผู้ใหญ่นะครับ ก็ นำควายเข้ามา ขายเป็นควายโครงที่เราจะนำไปเข้าขุนนะครับควายโครงแม่เดี่ยว ควายโครงแม่เดี่ยวมี6ตัวนะเจ๊ ใช่ไหมครับ ราคาครับ 33,500นะครับราคาร้องนะครับเนี่ยฮะ6ตัว นี่ครับ เป็นราคายังต่อรองกันได้นะครับเดี๋ยวพาไปชมด้านใน ก็ความสูงแม่130บวกนะครับ35ได้อยู่ฮะ นี่ครับ ถือว่าโค้งใหญ่ครับ โค้งใหญ่สวย นะครับควายรุ่นนี้ถ้า เลี้ยงเต็มโค้งดีครับราคาจะขึ้นนะฮะเพราะว่าถือว่าโค้งใหญ่ครับขึ้นง่าย ควายขุนตัวเมียก็ กินไม่ค่อยเลือกนะครับกินง่ายนะครับ นี่ครับ
แกน่าจะเอาควายโค้งอยู่
นี่ครับควายโค้งก็ท่านใดชอบควายโค้งก็แบบนี้นะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมลงไว้ให้นะฮะ นี่ครับ ถือว่าเป็นควายโค้งใหญ่สูงนะครับ ควายโค้งตัวเมียถือว่าช่วงนี้นิยมครับ
ก็นอน
อันนี้เป็น ควายแม่ลูกครับสามแม่สามลูกนะครับ สามแม่สามลูกครับนี่ครับ สามแม่สามลูกนะฮะ ก็ความสูงแม่130บวกครับ ลูกถือว่าติดเนื้อนะ นี่ครับ ลูกเพศผู้หมดป่ะผู้ใหญ่
ผู้ทั้งหมดเลยครับ
ครับลูกเพศผู้หมดนะครับ นะครับ สามแม่สามลูกครับราคารองครับ
ราคาร้อง 55,500 ครับ
55,500นะครับสาม แม่สามลูกครับลูกเพศผู้หมดครับ แม่130บวกขึ้นนะครับ35ได้อยู่ครับ ก็ลูกเป็นเพศผู้ครับเดี๋ยวชมลูกนะ ลูกก็ติดเนื้ออยู่นะครับ นี่ครับ ครับลูกสวย ถ้าอย่างนี้ก็น้ำนมแม่ดีเนาะ นี่นะครับลูกก็ถือว่าติดเนื้อเลยครับนี่ครับ เป็นลูกเพศผู้ทั้งหมดนะครับ3ตัว นะครับ นี่ครับ ท่านใดอยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถาม ได้นะครับ นี่ครับเป็นควายโครง ตัวเมียครับ ครับ พามาชมควายโครงแม่เดี่ยว3แม่นี่ฮะ ควายโครงแม่เดี่ยวนะครับก็ทำการซื้อขาย เป็นที่เรียบร้อยครับ ตัวไหนที่ขายได้ก็จะแยกออกมาไว้ด้านนอกอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ราคาขายนะครับ 32,500ครับนี่ครับความสูง130บวกจะเป็นควาย ผอมนิดนะครับเพราะว่าเป็นควายโค้งนะครับควายโค้งตัวเมีย นี่ครับ 32,500ครับ ก็ควายโค้งประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็นำเข้าขุนนะครับ นะครับ ครับ พามาชมควายแม่เดี่ยว
ก็บอก
สี่แม่นะครับควายแม่เดี่ยว
ตอนไปกินดูพร้อม
ควายแม่เดี่ยวร้องเท่าไหร่พี่ดื้อ
ตัวละ33,000
33,000
จ้ะ
นะครับ ราคาร้องนะครับ 33,000ครับ นี่ครับควายของพี่ดื้อนะครับ ก็เบอร์โทรเดี๋ยวลงไว้ให้นะครับ นี่ครับ 33,000เป็นควายโค้งนะครับ นี่ครับควายโค้ง แล้วแม่นู้นนะครับ แม่นู้น
เพราะนั้นคู่ไม่ลูก
คู่แม่ลูก
48,500
48,500นะครับลองไปดูนะครับ
ลูกตัวผู้
นี่ครับคู่นี้นะครับ 48,500นะครับ เป็นราคาร้องนะครับ คู่แม่ลูก ลูกก็เป็นเพศผู้ครับ นี่นะครับ
ลูกก็ราคา16,000 17,000แล้ว
ถ้าแยกขายเนาะ
ครับ
ลูกรุ่นนี้ก็ถือว่าราคาไปดีอยู่ครับ นี่นะครับ ถ้าลูกอย่างเดียวก็ 16,000 17,000นะครับ นี่ครับคู่แม่ลูกนะครับ